สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4 มิถุนา 2564 เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนตื่นแต่เช้าออกกัน สิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เขาเจ้ากิน ป้าเดือนก็เลยสิมาเว้านิทานจักเรื่องให้ฟังซะก่อนมื้อนี้ ฝนบ่ตกดอก แดดแดด เมื่อวานนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็คือสิบ่ตกดอก มื้อคืนป้าเดือนก็นอนฮ้อนเบิดคืนน่ะโลด เลยตื่นแต่เช้าอาบน้ำอาบท่าแล้วสิมาเล่านิทานให้ฟัง จั่งค่อยสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เขากินเนาะค่ะเนาะ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สมัยแต่กี้ บัดมีเศรษฐีผู้หนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้าน ก็เลยมีลูกสาวผู้เดียว ลูกสาวเศรษฐีก็เลยมักกันกับชายหนุ่มในหมู่บ้าน ฐานะผู้ชายก็ยากจน ผู้พ่อก็เฝ้าเบิ่งคู่มื้อคู่มื้อ เห็นลูกมักกันก็เลยว่า โอ้ย จั่งซี้บ่ได้ดอก ย้านลูกลำบากกากกำ ก็เลยบอกลูกสาวว่าสิให้แต่งงานกับคนที่มีฐานะส่ำกันกับเจ้าของนี่ล่ะ บัดนี้ก็เลยให้ลูกสาวแต่งงาน ลูกสาวก็เชื่อฟังพ่อแม่ก็แต่งงานด้วยความจำใจเนาะค่ะเนาะ บัดพอแต่งงานไปแล้วก็ไปอยู่นำผัว บัดทีนี้พออยู่นำผัวแล้วก็บ่มีความสุขจักเทื่อ ผู้ผัวก็ให้เงินใช้ให้อิหยังเบิดซุอันซุแนวแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่มีความสุข คือเขาเจ้าบ่มีความรักให้แก่กัน ผู้หญิงเฮาคันได้ผัวแล้วก็อยากให้ผัวเอาอกเอาใจแหน่ เอาใจใส่แหน่ ตามประสาผู้หญิงเฮาน่ะเนาะ มีครอบครัวแล้ว ผู้ผัวก็ไปเฮ็ดงาน บ่ได้นั่น แต่ว่าก็ให้เมียอุดมสมบูรณ์เบิดซุแนว บ่ให้ก็คือความฮักความเข้าใจกันนะ พ่อก็เลยไปยามลูก ไปเห็นลูกโศกเศร้าเหงาหงอยหลาย ก็เลยว่า ลูกหลา เจ้าคือบ่มีความสุขแท้ ถามลูก ลูกก็เลยเล่าให้ฟัง บัดนี้ลูกเล่าให้ฟังแล้ว เลยว่า โอ้ย คันจั่งซี้ก็คือสิบ่เป็นท่าเหลือโตนลูก ก็เลยเอาลูกกลับคืนมาบ้าน พอกลับคืนมาบ้านแล้ว แนวลูกก็มักอยู่กับผู้ชายผู้เพิ่นเคยนั่นน่ะ พ่อก็เลยยอมให้แต่งงานกัน เอากัน พอได้กันแล้วก็มีความสุขเนาะ รักสมหวังแล้วก็ได้ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าฮักบริสุทธิ์ บ่ได้เลือกกันว่าจนว่ารวย ความฮัก ฮักที่บริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ ความฮักนี่มันนั่นเลือกบ่ได้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ว่าตั้งแต่เราฮักกัน คันได้กันสมหวังก็มีความสุข อยู่กันก็เจริญก้าวหน้า เข้าใจซึ่งกันและกัน ป้าเดือนก็มาเล่าให้ฟัง นิทานให้ฟังแล้ว ป้าเดือนก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้วนะคะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน ดูแลเจ้าของเด้อ ป้าเดือนก็เตรียมพร้อมเบิดซุแนว ใส่แมสออกไปข้างนอก เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ